นิยามของ deck นี้นะครับคือ combo เป็นแค่เรื่องรองความน่ารักของน้องสิเป็นเรื่องหลัก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอามอนสเตอร์สุดน่ารักที่มีชื่อว่า Dragon Maid มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับผมซีรีส์ Dragon Maid ก็มีท่านผู้ชมถามถึงเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็เตรียมเนื้อหาไว้เนาะวันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วในการทำคลิป Dragon Maid นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็คัดมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักของพวก Dragon Maid มาให้เลยนะว่ามันมีการ์ดอะไรยังไงบ้างโดยตัวมอนสเตอร์ของ Dragon Maid แล้วเนี่ยที่ผมหาได้มี11ตัวนะครับแล้วก็จะมีการ์ดเวทมนต์อีก4ใบแล้วก็การ์ดกับดักอีก2ใบรวมทั้งหมดแล้วเป็น17ใบก็มาพูดคุยให้จบกันในคลิปนี้เลยนะครับโดยที่ว่าไอ้พวก Dragon Maid เนี่ยเท่าที่ผมจำได้ยังไม่มีเห็นในอนิเมะนะหรือผมพลาดตรงไหนไปก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่ามอนสเตอร์เหล่านี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ที่ผมใช้คำว่าน่ารักมากๆเลยนะคอนเซปต์ของพวกเขาก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือจะเป็นพวกแบบสาวๆ maid นะที่คอยดูแลรับใช้มังกรเหรอนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวมังกรนั่นแหละนะซึ่งก็มีหลากหลายตัวนะครับมีทั้งมังกรแล้วก็มีทั้งน้อง maid นะครับก็ให้เข้าใจกว้างๆว่ามีแบบนั้นนะครับแล้ว combo effect ของไอ้พวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีการเชื่อมโยงกันนะครับทิ้งการ์ดไปนู้นเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือเอาการ์ดใบนี้ลงสุสานเอาการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์บันเทิงมากๆเลยนะเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆไล่ไปนะครับว่าแต่ละตัวมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงแล้วมันน่าจะเชื่อมโยงไปถึงไหนได้บ้างอย่างเงี้ยท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เคยเล่น deck นี้นะครับก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะว่า deck นี้เล่นแล้วเป็นยังไงนะครับมีข้อมูลเสริมจากที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมมาเล่ากันด้วยนะทีนี้ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนะครับผมจะบอกว่าชื่อที่ผมจะพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ของพวก Dragon Maid ทั้งหลายเลยนะครับจะเป็นชื่อจากการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ถ้าเป็นชื่อของภาษาอังกฤษก็อ่านตามการ์ดได้ครับผมแล้วแต่ว่าจะอ่านกันยังไงนะผมยึดชื่อภาษาญี่ปุ่นไปก็ตามนั้นเลยครับผมเริ่มดูจากตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกก็คือ Dragon Maid Nursery ครับ Dragon Maid Nursery นะครับผมเป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล2พลังโจมตี500ป้องกัน 1,600 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันครับโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับเอฟเฟกต์ที่1เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้สำเร็จใช่ไหมครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Dragon Maid 1ตัวที่อยู่ในสุสานของเราที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่านะครับยกเว้นตัวของ Dragon Maid Nursery เองนะมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นนะครับเราจะสามารถอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือในช่วง Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้นะครับเมื่อเริ่ม Battle Phase เราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือของเจ้าของแล้วก็เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid เลเวล7จากบนมือหรือจากสุสานลงมาแบบพิเศษได้ครับผมแม่เอฟเฟกต์อัญเชิญมอนสเตอร์เลเวล7กันดื้อๆแบบนี้เลยนะ ตัวต่อไปนะครับผม Dragon Maid Laundry ครับ Dragon Maid Laundry นะครับเป็น Monster Effect ธาตุน้ำเผ่ามังกรเลเวล2พลังโจมตี 500 ป้องกัน 1,600 ครับไอ้ Laundry นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อหรือเป็นตำแหน่งซักผ้าวะเนี่ยนะดูแบบมีความบังเอิญเล็กๆนะการ์ดใบนี้นะครับก็มี2เอฟเฟกครับผมโดยแต่ละเอฟเฟกนั้นเราจะสามารถเลือกใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นครับเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จ เราจะสามารถเอาการ์ดใบบนสุดของ deck 3ใบส่งลงสุสานไปได้ครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็คือในช่วงเริ่มต้น Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือของเจ้าของ แล้วก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid Level 7 จากสุสานหรือจากบนมือลงมาแบบพิเศษได้ครับผมน่าเอฟเฟกเหมือนน้อง Nursery เลยนะอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวล7กันง่ายๆแบบนี้เลยทีเดียวครับการ์ดใบต่อไปนะครับผม Dragon Maid Tirulu ครับ Dragon Maid Tirulu เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุไฟเผ่ามังกรเลเวล3พลังโจมตี 500 ป้องกัน 1,700 ครับ การ์ดใบนี้นะครับก็มี2เอฟเฟกครับเอฟเฟกที่ 1 คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จ ให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่ใน deck ยกเว้นตัว Dragon Maid Tirulu เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะสามารถส่งมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่บนมือลงสุสานไปได้ครับ คือเป็นการเอาขึ้นมือส่งลงสุสานไปแล้วเราก็จะเห็นว่าแต่ละตัวนะครับผมมันจะมีเอฟเฟกที่แบบว่าอัญเชิญจากบนมือก็ได้ อัญเชิญจากสุสานก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นการต่อ combo ไปเรื่อยจริงๆนะส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของน้องทีรูรูนะครับผมก็คือในช่วงเริ่มต้น Battle Phase ของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งให้เอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือของเจ้าของมาครับหลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid Level 8 จากบนมือหรือจากในสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้ 1 ตัวครับโอ้โห ไอตัวนี้อัญเชิญเลเวล8กันเลยทีเดียวนะ การ์ดใบต่อไป Dragon Maid Parlor ครับ Dragon Maid Parlor เป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่ามังกรเลเวล3พลังโจมตี 500 ป้องกัน 1,700 ครับ การ์ดใบนี้ก็มีอยู่2เอฟเฟกด้วยกัน โดยแต่ละเอฟเฟกนั้นเราจะสามารถเลือกใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่ใน deck 1ใบนะครับผมยกเว้นตัวของ Dragon Maid Parlor เองนะมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่เราเลือกนั้นก็ให้ส่งลงสุสานไปนั่นเองครับแล้วก็เอฟเฟกของมันนะครับก็คือในช่วงที่เริ่ม Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือของเจ้าของ แล้วก็สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid Level 8 จากสุสาน หรือจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวอัญเชิญเลเวล 8 อีกแล้วครับ ตัวต่อไปนะครับผม Dragon Maid Shame ครับ Dragon Maid Shame เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล 4 พลังโจมตี 500 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมก็มีอยู่2เอฟเฟกด้วยกันนะครับ โดยแต่ละเอฟเฟกนั้นเราจะสามารถเลือกใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษ หรือถูกอัญเชิญลงมาแบบปกติได้สำเร็จ เราจะสามารถเอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีคำว่า Dragon Maid จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบครับ แล้วก็เอฟเฟกที่2นะครับก็ละม้ายคล้ายกับการ์ดใบก่อนหน้าก็คือในช่วงเริ่ม Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือของเจ้าของ แล้วทีนี้ก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid Level 7 จากบนมือหรือจากสุสานลงมาได้ 1 ตัวแบบพิเศษเลยครับผมก็เรียกว่าไอ้พวกมอนสเตอร์ที่เป็น Dragon Maid นะครับผมน้องๆมังกรทั้งหลายนี้เขาก็สามารถอัญเชิญตัว Level 7 Level 8 มาได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์หลักซึ่งการอัญเชิญก็ง่ายแสนง่ายเลยครับผมแค่เข้า Battle Phase อย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้แล้วนะที่เหลือก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์แรกของมันที่เป็นเอฟเฟกต์ที่ว่าพอถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บมันสามารถทำอะไรได้บ้างครับผมซึ่ง combo ต่อได้เยอะมากผมจะบอกให้ทีนี้เนี่ยเรามาดูตัวเลเวลสูงนะครับที่มันพูดถึงเมื่อกี้ว่าพวก Dragon Maid Level 7 Level 8 จะมีตัวอะไรบ้างเนาะอ่ะมาดูกันครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผม Dragon Maid Elder ครับคือตัวนี้ไม่ใช่น้องสาวน้อยแล้วนะครับผมจะเป็นตัวมังกรแบบ pure ๆเลยนะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าจะมีเป็นน้องสาวน้อยที่เป็นDragon Maid ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวมังกรที่เป็นมังกรเลยซึ่งตัว Elder ก็เป็นมังกรเหมือนกันครับผมตัวนี้เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่ามังกรนะครับเลเวล7พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,600 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมมันจะมีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันครับซึ่งไอ้พวกเลเวล7กับเลเวล8นะครับจะมีเอฟเฟกต์ที่มันคล้ายกันนะซึ่งเอฟเฟกต์แรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของที่ว่าถ้าเกิดว่าบน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์ที่เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นนะครับผมการ์ดใบนี้ก็จะไม่ถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์นั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่มีเหมือนกันทุกตัวนะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดทวนให้ทุกตัวเลยเหมือนกันเนาะจะได้เห็นภาพกว้างว่าไอ้พวกมังกรพวกนี้มันร้ายแค่ไหนนะครับเอฟเฟกต์ที่ 2 ของ Elder นะครับก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือได้ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็น Dragon Maid Level 4 หรือต่ำกว่าจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ ซึ่งเอฟเฟกต์ทิ้งการ์ดอันนี้ของ Elder นะครับเราสามารถใช้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับและเอฟเฟกต์ต่อมาเอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันนะครับก็คือในช่วงที่จบ Battle Phase ของเราหรืออีกฝ่ายไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือ แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษ Monster Dragon Maid Level 2 จากบนมือลงมาได้แบบพิเศษครับผมนะเห็นไหมพอเป็นตัวแรกปุ๊บเราจะเริ่มเห็นเค้าลางแล้วใช่ไหมว่าไอ้พวก Dragon Maid ที่เป็นพวก Level 4 3 2 อะไรพวกเนี้ยตอนเข้า Battle Phase มันอัญเชิญพวก Level 7 Level 8 ลงมาได้ใช่ไหมแต่ว่าตอนออก Battle Phase นะครับจบ Battle Phase เสร็จปุ๊บไอ้พวกเนี้ยกลับขึ้นมือแล้วก็เราก็จะอัญเชิญพวกเลเวลน้อยๆลงมาได้แทนครับผมคือแบบว่าเป็นการเอาขึ้นมือเอาลงมาเอาขึ้นมือเอาลงมาโอ้โหสลับกันบันเทิงมากๆเลย ตัวต่อไปนะครับผม Dragon Maid Furus ครับ Dragon Maid Furus นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่ามังกรเลเวล 7 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,600 ครับผมชอบไอตัวนี้มากเลยครับผมสีมันม่วงๆนะแล้วก็เป็นธาตุน้ำซะด้วยนะครับสีดูแบบสดใสแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับผมเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้นะครับก็มี 3 อย่างเหมือนกันครับเอฟเฟกต์หลักเอฟเฟกต์ที่เหมือนกันทุกตัวก่อนเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ฟิวชั่นอยู่นั้นมอนสเตอร์ตัวนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์1ตัวที่อยู่ในสุสานของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นกลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของครับและเอฟเฟกต์ของมันเอฟเฟกต์ที่3นะครับก็คือในช่วงจบ Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือ แล้วก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid Level 2 จากบนมือลงมาแบบพิเศษได้ 1 ตัวครับเนาะก็คล้ายกับตัวเมื่อกี้เลยนะ ตัวต่อไปนะครับผม Dragon Maid Fran May ครับ Dragon Maid Fran May เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่ามังกรเลเวล 8 พลังโจมตี 2,700 ป้องกัน 1,700 ครับนะพอเป็นเลเวล 8 ปุ๊บก็พลังไม่ได้อัปเกรดจากไอตัวเลเวล 7 สักเท่าไหร่นะครับ เพิ่มจาก 2,600 เป็น 2,700 เท่านั้นเองนะ ตัวของฟรานเมนะครับก็จะมีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันครับผมเอฟเฟกต์แรกก็คือตราบใดที่มีมอนสเตอร์ฟิวชั่นหงายหน้าอยู่บน field ของเราการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดนั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือ หลังจากนั้นให้เราเลือกมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัวครับแล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2,000 point ไปจนกว่าจะจบ turn ครับผมซึ่งไอ้พวกตัวเลเวล2 3 4เนี่ยมันพลังโจมตีน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้บอกไงว่าใช้กับมอนสเตอร์ที่เลเวลเท่านั้นอย่างเดียวครับผมถ้าเราเอาเอฟเฟกต์นี้ของฟรานเมย์นะครับไปใช้กับมอนสเตอร์ที่เป็นตัวเลเวล7เลเวล8ก็พลังโจมตี 4,600 4,700 ได้เลยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่3นะครับก็คือในช่วงจบ Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือ แล้วทีนี้เราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์ Dragon Maid Level 3 จากบนมือลงมาได้ 1 ตัวครับนะเห็นไหมพอเป็นเลเวล8ปุ๊บก็อัญเชิญเลเวล3นะตัวต่อไปนะครับผมจะเป็น Dragon Maid Luft ครับผม Dragon Maid Luft นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกรเลเวล8พลังโจมตี 2,700 ป้องกัน 1,700 ครับตัวของ Luft เป็นธาตุลมใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัวที่มันผ่านมาก็ดินน้ำแล้วก็ไฟก็คือว่าไอ้พวกมังกร Dragon Maid ก็มีธาตุที่มันหลากหลายว่ากันเถอะนะตัวของ Luft นะครับผมจะมีเอฟเฟกต์อยู่ 3 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์แรกก็จะเหมือนกับไอ้3ตัวที่ผ่านมาก็คือ ถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ฟิวชั่นหงายหน้าอยู่บน field ของเราการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่2นะครับผมคือเอฟเฟกต์ที่ว่าถ้าทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือก็จะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ โดยเอฟเฟกต์นี้ก็คือจะเป็นให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field 1ตัวครับใน turn นี้นะมอนสเตอร์ที่หงายหน้าตัวนั้นที่เราเลือกจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้นั่นเองครับผมอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นการบล็อกเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 3 ของตัวมันนะครับก็คือจะเหมือนกับไอ้3ตัวที่ผ่านมาแหละครับผมคือถ้าจบ Battle Phase ของเราหรืออีกฝ่ายปุ๊บให้เราเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือ แล้วก็จะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Monster Dragon Maid Level 3 จากบนมือลงมาได้ 1 ตัวแบบพิเศษเลยครับซึ่งพวกเอฟเฟกต์ที่ว่าเอากลับขึ้นมือ แล้วก็อัญเชิญ Level 2 Level 3 ลงมาอย่างเงี้ยก็โอเคนะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปใช้เอฟเฟกต์ของไอ้พวก Level 2 Level 3 เรียกไอ้พวกนี้ลงมาใหม่นะครับตอนที่เข้า Battle Phase โอ้โห บอกเลยว่าเอฟเฟกต์แบบดีมากๆเลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นตัวฟิวชั่นกันบ้างแล้วนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือจะเป็น Dragon Maid Husky ครับผม Dragon Maid Husky นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล 9 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการที่ใช้ Dragon Maid Monster รวมร่างเข้ากับมอนสเตอร์เผ่ามังกรครับก็คือไอ้พวกที่ผ่านมามันเป็นเผ่ามังกร แล้วมันก็มีชื่อ Dragon Maid อยู่แล้วด้วยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยถือว่าอัญเชิญง่ายมากๆ ถ้าเราจัด deck นี้อยู่แล้วนะเอฟเฟกของตัว Husky นะครับจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกแรกเลยก็คือในช่วง Standby Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่บน field ยกเว้นการ์ดใบนี้นะซึ่งตรงนี้นะครับผมเราก็จะสามารถเลือกอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid จากบนมือหรือจากสุสานของเรา 1 ตัวลงมาได้ครับโดยที่ว่า มอนสเตอร์ Dragon Maid ที่เราจะอัญเชิญแบบพิเศษมานั้นจะต้องมีเลเวลเยอะกว่าตัวที่เราเลือกบน field เมื่อกี้1เลเวลหรือน้อยกว่า1เลเวลก็ได้ คือเลเวลไม่เท่ากันนั่นแหละครับผมถึงจะสามารถอัญเชิญได้ หมายความว่าถ้าเราเลือกอย่างตัวเลเวล3อย่างเงี้ยเราก็สามารถอัญเชิญตัวเลเวล2หรือเลเวล4ได้ เมื่อเราอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นได้ปุ๊บก็ให้ลงมาอยู่บน field แบบพิเศษในสภาพตั้งรับนะครับผมส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรามีการกลับขึ้นมือ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้ 1 ตัวครับแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้ง คือจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นเอฟเฟกที่สามารถดึงประสิทธิภาพของมอนสเตอร์ Dragon Maid มาใช้ได้อย่างดีเลย เพราะว่ามันกลับขึ้นมือเป็นว่าเล่นอยู่แล้วอ่ะก็คือถ้ามีฮัสกี้อยู่บน field ก็สบายเลยนะครับสามารถทำลายมอนสเตอร์ได้รัวๆนะตัวต่อไปนะครับผมตัวสุดท้ายแล้วที่เป็นมอนสเตอร์นะก็คือ Dragon Maid Chu Trao ครับผม Dragon Maid Chu Trao เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล 10 พลังโจมตี 3,500 ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Dragon Maid Fusion กับมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่มีเลเวล 5 ขึ้นไปครับ อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือจะต้องใช้มอนสเตอร์ที่เก่งๆหน่อยในการอัญเชิญตัวร่างสุดยอดของ Dragon Maid ตัวนี้ลงมานะครับผมตัวของ Dragon Maid Chu Trao นะครับก็คือมี2เอฟเฟกครับเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับก็คือในช่วง Standby Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Dragon Maid 1 ตัวจากบนมือหรือจากสุสานก็ได้ครับที่มีเลเวล 9 หรือต่ำกว่าอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกของเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์เราสามารถทำให้เอฟเฟกนั้นไร้ผล แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้เลยครับซึ่งหลังจากที่เราใช้เอฟเฟกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเอาตัวชูทราวกลับเข้าไปใน Extra Deck เสร็จปุ๊บเราจะเรียก Dragon Maid Husky 1 ตัวจาก Extra Deck ลงมาแบบพิเศษได้ครับคือแบบขนาดเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นมอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Deck มันยังมีความสามารถในการสลับตัวไปสลับตัวมาได้อีกนะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์นะครับผมต่อไปเดี๋ยวมาดูที่เป็นการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างครับ เวทมนต์ใบแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นการดูแลเอาใจใส่ของ Dragon Maid ครับผมนี่เกิดมาเป็น maid นะก็ต้องมี Hospitality กันนิดนึงนะครับการ์ดใบนี้นะครับผมเราจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นครับเอฟเฟกของมันก็คือเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid จากบนมือหรือจากสุสานของเรา 1 ตัว ลงมาอยู่ในสภาพตั้งรับแบบพิเศษได้ครับหลังจากที่เราอัญเชิญเสร็จแล้วนะครับผมเราจะสามารถส่งมอนสเตอร์ Dragon Maid 1 ตัวที่มีธาตุต่างจากมอนสเตอร์ที่เราอัญเชิญแบบพิเศษมาเมื่อครู่นี้ลงสุสานไปได้ครับคืออัญเชิญแบบพิเศษตัวหนึ่งมาแล้วก็ส่งอีกตัวหนึ่งลงสุสานจากใน deck ไปนั่นเองครับคือบอกได้เลยว่าเวทมนต์ก็เอามา support พวก Dragon Maid พวกเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นของเขาได้เต็มที่เลยนะการ์ดใบต่อไปนะครับผมการต้อนรับของ Dragon Maid ครับการต้อนรับของ Dragon Maid นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะจะมีอยู่3เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือพลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่อยู่บน monster zone ของเราจะเพิ่มขึ้น 100 point ต่อมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัวครับก็คือมอนสเตอร์ที่เราใส่เข้ามาใน deck นี้ทั้งหมดมันก็ควรจะเป็น Dragon Maid อยู่แล้วใช่ไหมเท่ากับว่าก็เอาเอฟเฟกต์นั้นมาใช้เอื้อกันได้เลยนะครับก็คือมี Dragon Maid 3 ตัวก็พลังโจมตีป้องกันเพิ่มขึ้น 300 ทุกตัวเลยก็ว่ากันไปนะ ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับผมเอฟเฟกนี้เราจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับซึ่งเอฟเฟกนั้นก็คือถ้าบน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์ Dragon Maid 2ตัวขึ้นไป เราจะสามารถเลือกการ์ด Dragon Maid 1ใบนะครับยกเว้นการต้อนรับของ Dragon Maid ใบนี้นะเลือกการ์ดใบนั้นจากสุสาน1ใบแล้วก็เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมก็คือเป็นการ์ดที่เอาไว้ชุบการ์ดที่อยู่ในสุสานนั่นแหละนะเขาก็เลยให้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งครับส่วนเอฟเฟกที่3นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกนี้ได้นะครับเอฟเฟกนั้นก็คือใน turn นั้นมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่บน field ของเราจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเลยครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมการยืนส่งของ Dragon Maid ครับการยืนส่งของ Dragon Maid เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งการ์ดชื่อนี้เราก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับเอฟเฟกของมันก็คือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่บน field ของเราได้ 1 ตัว หลังจากนั้นนะครับผมให้เราเลือกมอนสเตอร์ Dragon Maid จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษในสภาพตั้งรับครับแต่ว่าต้องเป็นมอนสเตอร์คนละชื่อกับมอนสเตอร์ที่เราเลือกตอนแรกเมื่อมอนสเตอร์ที่เราอัญเชิญจากบนมือลงมานั้นลงมาตั้งรับแบบพิเศษอยู่บน field เสร็จปุ๊บก็มอนสเตอร์ที่เราเลือกตอนแรกก็กลับขึ้นมือของเจ้าของครับเป็นการสลับตัว Dragon Maid จากบนมือกับจากบน field นั่นเองนะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกนี้นะครับผมจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกและการต่อสู้ไปจนกว่าจะจบ turn ครับเนื่องจากการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันใช่ไหมมันก็สามารถใช้งานใน field ของอีกฝ่ายได้แบบนั้นแหละครับผมก็คือกลัวว่าแบบมอนสเตอร์เราจะถูกทำลายไปอย่างเงี้ยเราก็ใช้การ์ดใบนี้ดึงตัวแรกกลับขึ้นมาบนมือก่อนแล้วก็ส่งอีกตัวหนึ่งลงไปตั้งรับแทนแล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะไม่ถูกทำลายอย่างที่ว่าไปนะการ์ดใบต่อไปนะครับผมการปรับเปลี่ยนของ Dragon Maid ครับการปรับเปลี่ยนของ Dragon Maid นะครับจะมีอยู่2เอฟเฟกด้วยกันครับเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยนะครับก็คือให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่อยู่ใน Extra Deck 1 ตัวนะครับหลังจากนั้นให้เราส่งวัตถุดิบจากบนมือหรือจากบน field ลงสุสานไปเพื่ออัญเชิญ fusion monster ตัวนั้นจาก Extra Deck ลงมาครับผมโดยที่ว่าเงื่อนไขของมอนสเตอร์ที่จะอัญเชิญจาก Extra Deck มานั้นจะต้องมีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกรครับซึ่งแน่นอนว่าพวก Dragon Maid ทุกตัวก็เป็นมังกรอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอฟเฟกนี้ก็มาเพื่อ Dragon Maid อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับเอฟเฟกนี้เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกนั้นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเรา เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่บน field ของเราได้ 1 ตัว หลังจากนั้นให้เราเอาการ์ดเวทมนต์ใบนี้เพิ่มขึ้นมาบนมือ และมอนสเตอร์ตัวนั้นก็กลับขึ้นมือของเจ้าของเช่นกันครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมการเก็บกวาดของ Dragon Maid ครับการเก็บกวาดของ Dragon Maid เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะมีอยู่2เอฟเฟกครับโดย turn ที่เราใช้การ์ดใบนี้เราสามารถเลือกใช้งานได้แค่เอฟเฟกใดเอฟเฟกหนึ่งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือเราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์เผ่ามังกร 1 ตัวบน field ของเรา และการ์ด1ใบที่อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานของอีกฝ่ายอีก 1 ใบครับผมก็คือเลือกของเรา 1 เลือกของอีกฝ่าย1นะครับหลังจากนั้นให้เอาการ์ดทั้ง 2 ใบนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของครับแล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ของมันจะเป็นเอฟเฟกจากสุสานนะครับเมื่อเรารีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานไป เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Dragon Maid 1ตัวจากบนมือหรือจากสุสานลงมาอยู่บน field แบบพิเศษในสภาพตั้งรับได้ครับผมแล้วก็มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาด้วยเอฟเฟกต์นี้เมื่อจบ turn นั้นแล้วนะครับมันก็จะกลับขึ้นมือของเจ้าของครับผมการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับ Dragon Maid Relaxation ครับ Dragon Maid Relaxation นะครับเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับซึ่งเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งครับเอฟเฟกต์ที่ว่านั้นก็คือให้เราเลือกมอนสเตอร์ Dragon Maid ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัว แล้วทีนี้ก็เลือกเอาว่าจะใช้งานเอฟเฟกต์ใด2เอฟเฟกต์นี้นะครับถ้าเลือกเอฟเฟกต์ที่ 1 คือให้เราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของ แล้วเราก็จะสามารถเอาการ์ด Dragon Maid ที่ไม่ใช่การ์ด Dragon Maid Relaxation อันนี้นะครับจากใน deck เนี่ยเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบครับแต่ว่าถ้าเราไม่เลือกเอฟเฟกต์นี้แล้วเราไปเลือกอีกเอฟเฟกต์หนึ่งเอฟเฟกต์นั้นก็จะเป็นเอามอนสเตอร์ที่เราเลือกตอนแรกกลับขึ้นมือของเจ้าของ แล้วทีนี้ให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก1ใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของเช่นกันครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Dragon Maid นะครับที่ผมเอามาไล่ฟัง 17 ใบนะครับผมสงสัยมากๆเลยว่าในคลิปนี้ผมพูดคำว่ากลับขึ้นมือไปกี่รอบนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของ Dragon Maid มันมีเพื่อการนี้จริงๆเนาะคือแบบว่าอะไรๆก็กลับขึ้นมืออะไรๆก็กลับขึ้นมือนะครับแล้วก็กลับขึ้นมือไม่พอยังสามารถอัญเชิญแบบพิเศษนู่นนี่นั่นจากบนมือจากในสุสานอย่างเงี้ยลงมาในสภาพตั้งรับได้อะไรพวกนี้อีกนะครับคือเป็นการ์ดที่ผมเชื่อว่าโอ้โห chain กันเพลินอะเวลาเอาไปเล่นจริงนี่คือแบบเอฟเฟกต์ต่อนู่นเอฟเฟกต์ต่อนี่หรืออีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้อง chain เราก็ได้เราต่อเอฟเฟกต์เอาเองของเรานะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าอลังการจริงๆสำหรับเจ้าพวก Dragon Maid นะครับและก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับขอทวนสิ่งที่ผมพูดไว้ใน intro ว่าพวกเธอน่ารักนะครับผมถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมอนสเตอร์เหล่านี้นะครับผมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ผมอยากจะฟังจากท่านที่เคยเล่น deck นี้ด้วยนะว่าเอ้ยมันเล่นยังไงมันลื่นปื๊ดมันลื่นปื๊ดขนาดไหนนะครับอย่างนี้นะก็มาแชร์ให้ฟังกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ